ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mag Haz Car Update วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการเปิดตัวของรถยนต์อเนกประสงค์ระดับตำนานจากค่าย Mitsubishi ที่หลายคนรอคอยมานานนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี รถคันนี้ไม่เพียงแต่ได้รับการออกแบบให้ดูดุดันและหรูหรามากขึ้นเท่านั้น แต่ยังถูกพัฒนาในทุกด้านเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้รถทั้งในเมืองและการเดินทางผจญภัยนอกเส้นทาง Pajero Sport คือชื่อที่สื่อถึงความแข็งแกร่ง ความทนทานและเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้จาก Mitsubishi มายาวนานกว่า 30 ปี และในรุ่นปี 2026 นี้ Mitsubishi ได้ยกระดับมันขึ้นอีกขั้น เพื่อให้เป็นรถ SUV ที่สามารถแข่งขันได้กับ Toyota Fortuner Ford Everest และ Isuzu MUX ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ดีไซน์ภายนอกของ Pajero Sport 2026 ถูกออกแบบใหม่หมดภายใต้แนวคิด Powerful Elegance ซึ่งผสมผสานความบึกบึนกับความหรูหราได้อย่างลงตัว ด้านหน้าของรถมาพร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield ดีไซน์รุ่นล่าสุดที่มีเส้นสายโครเมียมขนาดใหญ่ตัดกับพื้นผิวสีดำด้าน เพิ่มความสปอร์ตและดูมีพลังมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED Projector พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม ด้านล่างมีไฟตัดหมอกทรงแนวตั้งพร้อมกรอบตกแต่งสีเงินที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น และช่วยให้การไหลของอากาศมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ด้านข้างของตัวรถเส้นสายดูแข็งแรงและมีมัดกล้ามชัดเจน สะท้อนความเป็นรถออฟโรดที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง แต่ยังคงความพรีเมียมด้วยการใช้เส้นโครเมียมลากยาวจากกระจกหน้าจรดไปถึงท้ายรถ กระจกมองข้างออกแบบใหม่มีไฟเลี้ยวในตัวและปรับพับไฟฟ้าได้ทั้งหมด เสา A ถูกทำให้บางลงเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 และ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพร้อมยางแบบ All Terrain ที่ช่วยให้เกาะถนนดีเยี่ยมทั้งทางเรียบและทางฝุ่น ด้านท้ายของ Pajero Sport 2026 เป็นอีกจุดที่โดดเด่นอย่างมากไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ทรงแนวตั้งแต่สั้นลงกว่ารุ่นก่อนเพื่อให้ดูสมส่วนและมีความสปอร์ตยิ่งขึ้น ตรงกลางประดับด้วยแถบโครเมียมพร้อมโลโก้ Mitsubishi ขนาดใหญ่กันชนหลังออกแบบใหม่ให้เข้ากับตัวรถและมีแผ่นกันกระแทก skid plate สีเงินเพิ่มความดุดันเมื่อมองจากด้านหลัง ฝาท้ายไฟฟ้าแบบ hands-free สามารถเปิดปิดได้โดยไม่ต้องสัมผัส เพียงแค่เตะเท้าเบาๆใต้กันชนท้ายระบบจะตรวจจับและเปิดให้อัตโนมัติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเวลามีของเต็มมือ ไฟส่องสว่างรอบคัน Welcome Light ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อขึ้นลงรถในที่มืด ตัวถังของ Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ถูกสร้างบนแพลตฟอร์มใหม่ที่มีชื่อว่า Mitsubishi Super Frame Architecture MSFA ที่เน้นความแข็งแรงและลดน้ำหนักในเวลาเดียวกัน ใช้เหล็กแรงดึงสูง High Tensile Steel มากกว่ารุ่นเดิมถึง 40%ส่งผลให้มีความทนทานต่อแรงบิดและแรงกระแทกสูงขึ้น แต่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมประมาณ 70 กิโลกรัม ซึ่งช่วยทั้งในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมันและสมรรถนะการขับขี่